จากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด
แม่ แม่นั่งกับประกบก็ได้มันจริงๆ3 คนจริงๆเห็นไหมบอกแล้ว จ้า มาแล้วจ้าแม่ลูกแม่มากันแล้วนะคะ แม่ลูกชายแม่มาแล้วนะคะร้องรวมกับพี่ๆก่อนนะคะ
สวย ขยี้ใจสาวงาม
สวัสดีครับ
มาแล้วนะคะแม่
สวัสดีครับ เมื่อมาใจ
มาแล้วนะคะ
คนเห็นสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด แม่เจ้าที่มีลูกติด ก็บ่ได้คิด ถ้าบุญใด
เยี่ยมนะ
ใด สัวสม คงเอวเบยอรังงามสา ฮักอีหลี สนองวาสนา ของอายแน่นะ ได้ไหมคนดี สิ่งมีบุญบ่นอชาตินี้ที่ได้บายสี สุขมัน ร้องอย่าง ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี มือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดแต่ว่าเอา ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม
ขอบคุณแดนเซอร์ด้านหน้าเวทีด้วยนะ
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หรอกนะคนดี
ขอเสียงกับพวกเราหน่อยได้ไหม ขอบคุณครับ ค่ำคืนนี้สนุกกับพวกเรายาวๆไปเลยพร้อมกับ พี่ก้องห้วยไร่ด้วยวันนี้ความสนุกอย่างเต็มที่พี่น้องชาวนครสวรรค์ทุกท่านครับเอาโยกมาช่วงแรกพบกับพวกเราก่อนนะ
ลูกชายมาแล้วค่ะ
โยกมา ขอบคุณทั้งสามบ้านด้วยนะครับกำลังใจจาก FC นะครับ โยกมา
หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดแต่ เอา พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา ยอดดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้ หรอกนะคนดี ยุติ การเป็นแม่ไม้มาเป็นเมีย
ร้องกัน
นะไม่ยอดยายี
โยกมา
คุณตา
ขอ
สวัสดีค่ะคุณตาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
การเป็นด้วย
มาได้ไหมคะหาที่นั่งเลยค่ะคุณตาสวัสดีค่ะ
สักสามงานเพลงนะพี่ฟอร์มนะครับผมกลับมาแล้วก็เดี๋ยวยาวต่อกับพี่ฟอร์มแล้วก็น้องลีโอเลยครับผม เอียดฉอยเอียดฉอยสนุกสนุกนะฮะ ขอบคุณมากในช่วงนี้นะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ทีนี้ก่อนอื่นขออนุญาตกราบสวัสดีพี่น้อง